สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ เอ ซี จี ที วี วันนี้ผมจะมาเคลียร์เรื่อง ไวรัสใน Skype นะครับ อืม มันก็แปลกใจอะซึ่งพี่ปายส่งมาให้ผม ผมว่าถามถามว่าอะไร เนี่ย เนี่ย คืออะไร อะไรอะพี่ผมไปกดก่อนนะ ตอนแรกผมว่าจะกดละ แต่พี่เขาบอกอย่ากดนะ แล้วผมก็บอกครับ แล้วพี่เขาก็ส่งมาอีกทีครับ ตอนสี่ สี่อะไรวะ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ โอเค พี่เขาส่งมา แล้วผมก็ ผมก็ตอบว่าอะไรกันพี่ปาย พี่เขาก็โทรมา แล้วพี่เขาก็บอกว่าไวรัสนะฮะ แล้วจนกระทั่งอีกวันมา นี่ นี่ มาเลยครับ สามอัน อันนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ดโมงเช้าครับ ผมไม่ได้ออน Skype เลยช่วงนั้น แล้วก็มาอีกทีฮะ หนึ่ง หนึ่ง ตีหนึ่งฮะ ก็สิบสามนะ สิบสามนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาที แล้วก็ มาอีกแล้ว สิบสี่ฮะ ผมก็มาตรวจ Skype ตอนตอนตีสามนี่แหละ อือฮึ อ๋อครับนี่ก็พี่อมันโกดนะฮะ โอ้รูปอย่างเท่อะพี่ครับ แล้วผมก็คุยกับเพื่อนด้วย ผมจะเล่าอะไรให้ฟังด้วย ผมก็คุยกับเพื่อนเนี่ย สองคนเนี้ย ผมก็คุยดิ พี่เขาก็โทรมา เอ้ยไม่ใช่ พี่เขาไม่ได้โทรดิ พี่เขาส่งไว้ ส่งอันนี้มาให้เนี่ย ที่เว็บเนี่ย ถ้าคุณเห็นอย่างนี้อย่ากดนะครับ กดปุ๊บ มันจะทำให้คอมของเราถูกควบคุมเลยนะครับ ถูกควบคุมแล้วก็ คุณ คุณจะไม่รู้เรื่องว่าส่งไปตรงไหน แล้วถ้าคุณ คุณกดเข้าไปนะ คุณจะถูกด่าก็ได้ หรือไม่ก็ถึงกับเรื่องด่าพ่อแม่ อู้ หรือไม่ก็เอาเข้าคุก อู้ ผมไม่ถึงมั้งงั้น แต่ด่าพ่อแม่ได้ถึงนะครับ เอาส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อ่า